ประตูเลื่อนทางเข้าด้านหน้านะครับ บริเวณห้องรับแขก สี่คูณสี่ เมตรนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ โคมไฟเพดานสูง แล้วเป็นไฟแบบทันสมัยนะครับ ฝังในพื้นเพดานแบบเรียบนะครับ มีปลั๊กไฟหลายจุดนะครับ ตรงเข้าไปนะครับ จะมีสามห้องนอนใหญ่นะครับ ก็คือด้านขวามือ ด้านหน้า แล้วก็ห้องนอนใหญ่นะครับ ผมจะตรงเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้คือประตูเข้านะครับ ห้องนอนแรกห้องนอนใหญ่นะครับ ขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ กว้างขวางเลยครับ มีหน้าต่างสองด้านนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์นะ American Standard ครับ มีระดับนะครับ แล้วก็ฝักบัวกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับชำระนะครับ ของ ดับเบิลยู เอส พี นะ อันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนใหญ่ สี่คูณสี่ เมตร เอาเราเข้าไปดูห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองคืออยู่บริเวณด้านหน้า ห้องนี้ขนาด สามคูณสี่ เมตรนะครับ กว้างขวางนะครับ หน้าต่างเลื่อนนะครับ มองออกไปข้างนอก อันนี้เป็นกระจกนะครับ หน้าต่างกระจก แต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับ เป็นสำหรับผ้าม่านครับ ดูประตูนะครับ ประตูทรงทันสมัยสวยงามครับ เรามาดูห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนนี้ขนาด สองจุดเจ็ด คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ไฟแบบฝังติดผนังนะครับ มีที่สำหรับติดแอร์นะครับ หน้าต่างมองออกไปด้านนอกนะครับ คือด้านข้างของพื้นที่บริเวณบ้านครับ สองห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวมด้านนอกนะครับ ตรงนี้ผลิตภัณฑ์พร้อมครับ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ ผลิตภัณฑ์ชักโครก American Standard มองตรงจากบริเวณห้องรับแขกด้านหน้านะครับ เราตรงเข้าไปนะครับ จะเป็นห้องครัวนะครับ บริเวณห้องครัวก็กว้างขวางนะครับ และสามารถมีจุดที่สำหรับเผื่อไว้ติดแอร์ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะปรับปรุงห้องนี้เป็นห้องพิเศษอย่างอื่นนะครับ ไฟฝังผนังนะครับ เพดานแบบโมเดิร์นนะครับ ตู้เก็บนะครับ สัมภาระ ล้างจานนะครับ จะมีประตูเปิดออกด้านหลังนะครับ ประตูด้านหลัง ถังเก็บน้ำนะครับ เครื่องปั๊มน้ำ สายยางบริเวณด้านข้างเห็นไหมครับ ปูพื้นเรียบร้อยนะครับ รั้วเรียบร้อยครับ นี่คือบริเวณรอบบ้าน อันนี้คือด้านหลังนะครับ ของพื้นที่บริเวณบ้าน ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ พื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาถือว่ากว้างขวางมากนะครับ โอ้อาสวยงามครับ ในราคาเพียง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ